สวัสดีค่ะน้องมิก
สวัสดีครับผม
ทำไมหล่อขึ้นอ่ะ
<chuckles> เนี่ย เห็นไหม
<laughs>
ตอบยากเห็นไหม ก็ เอ่อ ดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเองครับ
อืมดูแลยังไงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นอน นอนเยอะ
อ่าแล้วหล่อขนาดนี้มีแฟนยังอ่ะ
ๆ ยังไม่มีครับ ยังไม่มี
ทำไมอ่ะ
รอ เดี๋ยวรอพี่กานต์หาให้ก่อน
<laughs>
<laughs>
มาดองกับพี่ไหม พี่มีหลานอยู่หลายคน
<chuckles> แต่หลานมีแฟนแล้ว
หลานแต่หลานมีแฟนแล้วทำไงดีอ่ะ
อาไม่ผม ผมไม่รีบครับ ผมไม่รีบครับ
ไม่รีบใช่ไหม
เรื่อย ๆครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอเองครับ ไม่รีบครับ
แล้วเลือกเลือกเยอะเปล่า
ไม่ ไม่เลยครับ ไม่เลยครับ สบาย ๆ ครับ
หรอ
ใช่ครับ
เชื่อเรื่องพรหมลิขิตอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม ย ก็ ก็มีบ้างครับ
อื
มีบ้างนิดหนึ่งนะครับผม
ม
แต่ก็ต้อง ก็ต้องรอดูว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อืมชอบผู้หญิงไทยหรือต่างชาติอ่ะ
ผมได้หมดครับ ไม่มี ไม่มีสเปกตายตัวครับ
อืมชอบผู้หญิงจีบก่อนไหม
<chuckles> ถ้าผมชอบผมก็จีบก่อนได้
<chuckles> เออแล้วคิดยัง
หรือถ้าผู้หญิงจะมาจีบก็ได้ครับ ไม่ติดครับ
ไม่ติดใช่ไหมอืมแล้วเวลาจีบผู้หญิงน้องมิกเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ครับ เอ๊ะ ผมเป็นคนค่อนข้างตรง ๆ นะครับ
อืม
ถ้าแบบชอบเราก็บอกว่า เฮ้ย เราชอบนะ จะจีบนะ อะไรอย่างงี้เลย
คือเดินเข้าไปบอกเลยเหรอ
ได้เลย เดินเข้าไปบอกได้เลย แต่ต้องถามก่อนว่า เฮ้ย โอเค เขา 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 เขาโอเคกับเราหรือเปล่าด้วยนะ
อื
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
มก็ต้องดูทีท่าก่อนด้วยว่าถ้าเขาโอเคเราถึงจะ ค่อยไป
เราก็จะไปต่อ
อ่า
อา
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่สนใจอะจะพยายามไหม
<chuckles>
<laughs>
เราก็ต้องให้เกียรติเขา
อ่า
ถ้าไปพยายามมากมันก็คือ มันก็เหมือนการไม่ให้เกียรติเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่เขาบอกว่า ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะ
แต่ก็ เรา เราเอาสบายใจดีกว่าครับ เอาแบบสบายใจทั้ง สอง ฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ
ใชื่ ๆ ๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอกันครั้งแรก
ม
เราคงไม่แบบ ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้น
อืมอืมอืม
เราก็ต้องแบบค่อย ๆ ศึกษากันไปก่อน เพราะว่าเราก็เริ่มอายุมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องผมว่าค่อย
อืม
ๆ แล้ว ต้องไม่รีบแล้ว
อืม อายุมากขึ้นนี่เท่าไหร่เหรอ
ปีนี้ ปีนี้ สามสิบสอง ครับ
โอ้โห นี่ห้าสิบสองยังไม่คิดเลย
ได้ ถ้างั้นยังมีเวลาเยอะครับ
<laughs>
<chuckles>
แล้ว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 กลัวขึ้นคานไหมเขาบอกว่าผู้ชายขึ้นคานมีนะที่แบบว่ามัวแต่เลือกอะเลือกจนแบบว่าสุดท้ายแล้วแบบโอ้โหแบบ ไม่อืม
เรา ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ ผมว่าอีก
อืม
อีกเวลาเยอะครับ เวลาเยอะครับ ยัง เอาจริง ๆ เราก็ยังแบบยังไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นด้วยครับ
อืมตอนนี้ยังอยากทำอะไรอีกเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ๆ ตอนนี้ยัง
อาทิเช่นอะไรบ้างอาทิเช่น
ตอนนี้ตอนนี้ก็มี อ่า มี มีที่เขาใหญ่ที่เรากำลังทำอยู่
อ๋อ
Mick Mountain อะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
อ๋อแล้วสาย <chuckles> สายไฟได้คืนยังอะ
สายไฟยังไม่ได้คืน แต่ว่าทำใหม่แล้วเรียบร้อยครับ
อืม
ก็คือตอนแรกมันเป็นลงดิน แต่นี้เราก็เป็นขึ้น ขึ้นเป็นเสาเลยครับ ให้มันลอยอยู่บนฟ้าเลย ขโมยยากดี
<laughs> ท้าทาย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 เออ
ท้าทายอา อันนี้ก็อันตรายหน่อยถ้าจะมาขโมย อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วทำไมไปซื้อบ้านอยู่เขาใหญ่อะเหรอ
ชอบครับ ชอบอากาศ ชอบธรรมชาติ
อื
ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม กี่บาทอะหลังนั้นน้องมิก
โคตร ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างหนักครับ ค่อนข้างหนัก
ซื้อเงินสดเลยใช่ป่ะได้ข่าว
เราก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่ง
เออ รวยนะคะเนี่ยรวย มาเป็นหลานเขยพี่เถอะ
<laughs> เรื่อย ๆครับ เรื่อย ๆ ครับ
<laughs> เรื่อยๆ โอเควันนี้ขอบคุณน้องมิกมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไรนะครับมี
ชื่อช่องมีนามาเล่า
มีนามาเล่านะครับ
ฝากฝาก
ฝากด้วยนะครับ มีนามาเล่านะครับ มารอฟังกันนะครับ
อืมว่าจะเล่า
คุณมีนานี่ใครครับ?
เขาเองเขาเอง <laughs> อยากได้เป็นหลานเขยทำไงดีอะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ